คนนั้น damage น้อยไม่กล้าไม่อยากไปด้วยอ่ะ
แล้วแต่
แล้วแต่
ไหนไหนมีอะไรให้ก๊อปมั่งมาดูหน่อย เอ้า
เอายังเนี่ย
อ่าเดี๋ยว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 
เอ้า
โอเค บุ๊ก
โอ้โห ชุดโหดอีกแล้ว
เออพร้อมตำแหน่งทุกคนแล้วนะอ้าวตะเนนะมาอยู่ข้างบนนะ
ชุดอย่างนี้ผมก็มีเนี่ย
เน่
ฮะ
ชุดปืนสั้นเนี่ย
ทำไมเขาใส่ elite สองอันล่ะ
เอาเปิดแล้วนะอ่ะเปิดแล้ว
ยังไม่ถึงนะไอ้หน้ากากกับ backpack ต้องตีบวก
หมดแล้ว
ทำไมมันใส่ mod ได้
หมดแล้ว
สอง
โค้ดหมายเลขหกครับ
สร้างตัวใหม่แป๊บเดียว
สายพานตะขอ เอ้ย สายพานแก้วดำสองใบ
ชุดเขาแต่ละชุด เทพๆทั้งนั้น
ชุด original เลยนะ
สายพานแก้วดำสองใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังยิงครับ
โอเค
โอเคเยี่ยม
แล้ว
Welcome to my world, motherfucker.
บอกให้ดูโค้ด
อย่าเสียงดังเดี๋ยว
เดี๋ยวก็เมียด่าอีกอะแต่เดียว
เฮ้